ยาว พอเรียกไปคุยเรื่อง
เขาคุยกับ
อะไรวะ
เขาคุยกับเต่ากับอะไรแล้วอ่ะ
อืม
คือของเขาน้อยก็ไม่เอา ไปประเมินไปตรวจให้ทำอะไรก็โอ้ย
ไม่เอาเลย
พอ
อืม
พอดีเนี่ยปิดเทอมเรามีผักสู่ตลาด
อืม ไปปิดเดี๋ยวค่อยซื้อมาแต่มีตังค์มาก่อน
รถไฟรถไฟ
ซื้ออะไรบ้างก็ทำมาก่อน จะได้ บ่มีปัญหา
เอ้ยลาบทะเลอีกว่าอย่างลาบกุ้ง
กินแต่ลาบหมูเบื่อแล้วเปลี่ยน
เปลี่ยนบรรยากาศลาบกุ้งลาบปลาหมึกบ้าง
เป็นไทยๆบ้างเห็นไหม
เออ
หมึกกระเทียมผัดคะน้ากินอาหาร กลางๆบ้าง
อืม